สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ตัวนี้นะครับเป็นแขนของเวฟ125นะครับ เวฟ125ตัวเก่านะครับ ดูจากเฟืองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้านะครับส่งมาให้นะครับ เพราะว่ามันขาดนะครับ ขาดโคนเลยนะครับ วิ่งมานะครับ เหลือแต่แขนกับลูกปืนนะครับ แล้วก็เฟืองนะครับ ก็เขาเหวี่ยงขาดออกจากกันนะครับ ก็ส่งของเก่ามาด้วยนะครับ เวลามาต่อนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอาของเก่ามาต่อให้นะครับ แต่ว่าผมจะเอาของใหม่ต่อให้ครับ แต่ของเก่าที่ต้องใช้ก็คือลูกปืนกับเฟืองครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนลูกปืนเฟืองเราก็ลิ่มทิ้งเลย ก็ไม่ต้องส่งของเก่ามาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ อัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับของเก่านะครับ ซึ่งเราก็เทียบขนาดนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรูปจะเห็นว่าของเก่ายาวกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันขาดนะครับ ตรงนี้มันต้องอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็เทียบขนาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะอัดนะครับ ลูกปืนนะครับ กับเฟืองเข้าไปนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะตั้งศูนย์แล้วนะครับ นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะอัดลูกปืนลงไป อ้าวนี่ครับ ความตึงนะครับ ก็ตึงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใช้งานไปลูกโตเนี่ย มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสะบัดไปสะบัดมาเดี๋ยวข้อมันหลวมได้ครับ พอข้อมันหลวมแล้วเดี๋ยวมันก็จะขาดอีกนะครับ พวก PCX อ่ะชอบเป็นกันนะครับเดิมๆนะครับไอ้ตรงที่ใส่ อะไรอ่ะ ลูกปืนข้างข้อนะครับ เพราะว่าถอดไล่เม็ดเบากันบ้างเม็ดหนักกันบ้างนะครับ ก็ส่งมาเชื่อมกันได้นะครับสำหรับ PCX สายพานนะครับ วันนี้ผมก็จะดันเฟืองลงไปแล้วนะครับ ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ไล่รถจะได้ไล่ง่ายไม่หลงครับ ตอนนี้ก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็อัดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ วัดนะครับ ดู หัวท้ายนะครับให้ดีนะครับโอ้อันนี้นะครับ อัดเข้าไปแล้วนะครับ ฟุกมากเลยครับนี่ครับ ไม่มีแสงลอดเลยนะครับ น่าจะนิ่งนะครับตัวนี้นะครับ100ตัวจะมีสักตัวหนึ่งนะครับ อัดเข้าไป นะครับ แล้วตรงเลยนะครับ เข้าเหวี่ยง ยังไม่ได้ตั้งศูนย์เลยนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ โอ้โหนี่ครับ นิ่งมากเลยครับ ดูแบบเร็วๆครับ ก็โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อเหวี่ยงนะครับ ต่อข้างซ้าย อัดเฟืองอัดลูกปืนให้นะครับ แล้วก็เช็คศูนย์ให้ด้วยนะครับ นี่ ก็สนใจนะครับ ส่งมาต่อได้เลย แต่ว่าใช้เวลารอ หน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ทำยากนะครับ ต้องเจาะเข้าไปนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปเชื่อม แล้วก็ มาตั้งศูนย์อีกนะครับ บางตัวถ้ามันไม่ตรงมันก็ไม่ตรงนะครับ เคาะเป็นวันก็ไม่ตรงนะครับ ต้องกลึงทิ้งแล้วอัดใหม่ก็มีนะครับ แต่ตัวนี้นะครับโอ้โหนิ่งมากเลยครับ อันนี้ก่อนส่งก็เช็คให้ลูกค้าแล้วนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับในการส่งอะไหล่มาทำนะครับ